บ้านครูสลายอมลาออกจากข้าราชการค่ะ ก็ต้องบอกว่าช้ำใจเคยท้อจนอยากหยุดแต่งเพลงครูสลา ลาออกจากราชการรวยแค่ไหนก็ขอใช้ชีวิตที่เรียบง่ายค่ะ เปิดใจ 11 ปีเนี่ยเราส่งในทุกๆเดือนนะไม่เคยผ่านเลย เกือบจะหยุดแล้วจนปี 2536 ครูสลายังบอกต่อว่า คือตอนนั้นเนี่ยแม่ไม่สบายแล้วก็คิดว่าจะแต่งเพลงไหมเอามาช่วยพ่อกับแม่ตอนนั้นก็ยังเป็นครูครับ เส้นทางครูก็เรื่อยๆ เป็นครูน้อยแล้วเราก็ไปสอบเพื่อเป็นครูใหญ่ จนที่สุดแต่งมา 8 เพลง แม่จากไป หลายเดือนต่อมาคุณเปิ้ลเรดิโอเนี่ยโทรกลับติดต่อมา อยากให้แต่งเพลงให้กับมนต์สิทธิ์คำสร้อย ชื่อเพลงราคาคนจน ซึ้งแล้วคำสัญญา แต่ก็ไม่ได้ดังนะ เป็นเพลงกลางๆ เอาไปใส่อัลบั้ม ครูเขาก็จะมีแบบว่ามีแวว ก็เลยขอไปอีกเพลงนึงเราก็เลยแต่งเพลงจดหมายผิดซอง เพลงนี้แหละคือจุดเปลี่ยนในชีวิตของครูเลย เหมือนกับว่าแจ้งเกิดอย่างเป็นทางการในพื้นที่ของการแต่งเพลง ต่อมาก็ได้มาร่วมงานกับพี่เอชยา เพลงกระทงหลงทาง แล้วก็ไม้พิรมพร เพลงยาใจคนจน ในระหว่างทางเนี่ยมีเรื่องอะไรที่เปลี่ยนทำให้มาเป็นนักแต่งเพลงได้ยังไง ครูสลาบอกว่าจุดมุ่งหมายจริงๆเนี่ยคืออยากเป็นครู อยากเข้าเรียนที่วิทยาลัยครูอุบล ทุกวันนี้เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลพอจบก็ไปสอบบรรจุครู ไม่กล้าคิดเลยครับว่าเป็นครูในด้านร้องเพลง เพราะว่าเรื่องการแต่งเพลงร้องเพลงเนี่ยเป็นเรื่องที่ใจเราเนี่ยรักเฉยๆ แต่เป้าหมายเราก็คือการที่จะได้เป็นครูมุ่งไปตรงนั้น ไปบรรจุเราก็สอนทุกวิชาครับ เพราะเป็นโรงเรียนประถม เราต้องสอนทุกวิชา ครูสลายังเพิ่มเติมว่าคือมีเรื่องบังเอิญตั้งแต่ตอนนักศึกษาแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยแต่งเพลงอยู่10กว่าเพลง เพื่อนก็ยุให้มาร้องอัดเสียง อัดแผ่นดีกว่าตอนนั้นก็มีคอนเสิร์ตใหญ่ด้วย อาจารย์ชายเมืองสิงห์ อาจารย์รุ่งเพชรแหลมสิงห์ เพื่อนก็บอกว่าเอาไป เพื่อที่จะให้นักร้องเนี่ยร้องเลย ได้อัดเป็นแผ่น เราเข้าไปก็ยื่นกระดาษม้วนๆให้ท่าน เราก็คิดว่าคงไม่ผ่านหรอก เลยไปสอบบรรจุครู ตอนนั้นบรรจุได้ 6-7 เดือน เพื่อนเอาหนังสือพิมพ์มาให้ดูแล้วบอกว่า สลาได้ลงหนังสือพิมพ์ สุดท้ายพอเพลงออกอากาศ อาจารย์เขาก็ตามหาเราติดต่อได้ครับถามว่าทราบมาว่าเป็นทางแยกของชีวิตเมื่อเพลงดังติดต่อกัน ครูสลาบอกว่าเป็นทางแยกที่ยากมากในชีวิตเลยครับ เพราะตอนนั้นเนี่ยเราก็เป็นครูใหญ่และทางบริษัทก็เรียกให้เรามาคุยหลังจากเพลงยาใจคนจน ตอนนั้นเนี่ยเพลงนี้ดังก็ได้รับสิริพรอำไพพงษ์เข้ามาในสังกัด ก็ รับทำอัลบั้มของสิริพรด้วย ทางบริษัทก็ให้เราคุมอัดเสียง เราก็เริ่มลาโรงเรียนบ่อย เราก็จะไปยื่นใบลาหลายรอบทั้งเพื่อนครู ทั้งผู้ใหญ่ก็รั้งไว้ ลาออกตอนนั้นน่ะคือแบบขณะนั้นวันที่เราอยู่กรุงเทพเราคุมร้องปริญญาใจ และที่โรงเรียนโทรมาบอกว่าลูกศิษย์ตกต้นไม้แขนหัก เราก็เลยไม่คิดอะไรแล้ว ถ้าอยู่ตรงนั้นเป็นงานของบ้านของเมือง เราต้องไม่เอาตัวเองไปเป็นอุปสรรค เราต้องหลีกเลี่ยงให้คนที่เขาพร้อมกว่าเราทำหน้าที่ของสังคม ตอนนั้นเราก็เลยยื่นใบลาออกเลยในปี 2543 เลยมาทำหน้าที่ตรงนี้เต็มตัว และเพื่อไม่ให้บกพร่องอีกที่หนึ่งด้วยแหมเรียกได้ว่าท่านก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่สุดยอดเลยละค่ะ